โรงเรียนอนุบาลสุขประเสริฐ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ระดับชั้นเตรียมอนุบาล หน่วยที่ 6 บ้านของฉัน เรื่องบ้านหลังงาม มารู้จักกับคุณครูของเด็กๆกันเลยค่ะ
บ้านหนูนั้นมีสองชั้น เราอยู่ด้วยกัน พ่อแม่และพี่น้อง เก็บกวาดเช็ดถู ช่างน่ามองสวยงาม พ่อแม่พี่น้องสุขกายสุขใจ บ้านหนูนั้นมีสองชั้น เราอยู่ด้วยกัน พ่อแม่และพี่น้อง เก็บกวาดเช็ดถู ช่างน่ามองสวยงาม พ่อแม่พี่น้องสุขกายสุขใจ บ้านหนูนั้นมีสองชั้น เราอยู่ด้วยกัน พ่อแม่และพี่น้อง เก็บกวาดเช็ดถู ช่างน่ามองสวยงาม พ่อแม่พี่น้องสุขกายสุขใจ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2564 หน่วยที่ 6 บ้านของฉัน เรื่องบ้านหลังงามค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ประโยชน์ของบ้านกันนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง บ้านเราน่าอยู่ค่ะ เด็กๆพร้อมกันไหมคะ
ค่ะ งั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ เพลงบ้านเราน่าอยู่
มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่ มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ ของบ้านกันเลยนะคะ
ค่ะ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าบ้านที่เด็กๆอยู่ทุกวันนี้มีประโยชน์ต่อเด็กๆอย่างไรบ้างคะ
ประโยชน์ข้อที่1นะคะ ป้องกันไม่ให้เราเปียกฝนเมื่อเวลาฝนตกค่ะ เราก็สามารถไปหลบฝนในบ้านได้นะคะ
ค่ะ ประโยชน์ข้อที่2นะคะ เมื่อถึงฤดูหนาวนะคะ หรืออากาศหนาว เราก็สามารถเข้าไปหลบอยู่ในบ้านได้นะคะ ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นค่ะ
ประโยชน์ข้อที่ 3 นะคะ เมื่อมีอากาศร้อน หรือว่าข้างนอกแดดร้อนนะคะ เราก็สามารถเข้าไปหลบร้อน หลบแดดในบ้านได้นะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราเย็นได้นะคะ
และข้อที่ 4 นะคะ บ้านเป็นที่ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าบ้านแล้ว อย่าลืมล็อกประตูบ้านและหน้าต่าง หรือว่าดูแลความปลอดภัยให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆจะปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย โจรขโมย หรือแม้กระทั่งสัตว์มีพิษต่างๆค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ Hello everybody สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีภาษาอังกฤษออกเสียงดังๆเลยค่ะ Thursday Thursday วันพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีสีอะไรคะ Very good สีส้มนะคะ ในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า orange Orange สีส้มนะคะ Today we're going to study about benefits of a house. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับประโยชน์ของบ้าน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า benefits of a house เอ๊ะประโยชน์ของบ้านมีอะไรนะ Why do we need a house to live in? แล้วทำไมเด็กๆถึงต้องการบ้านไว้เป็นที่อยู่อาศัยคะ มีใครตอบ teacher ได้บ้าง Raise your hand. Very good. เยี่ยมมากเลยค่ะ Because the house gives us a shelter. เพราะว่าบ้านนะคะ ให้ที่กำบังแก่เรา ปกป้องเราจากสิ่งต่างๆ เอ๊ะ แต่ว่าปกป้องเราจากอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ The house protects us from rain. บ้านนะคะ ปกป้องเด็กๆจากอะไรคะ ฝน ฝนภาษาอังกฤษออกเสียงดังๆตาม teacher เลยนะคะ Rain Rain ฝนนะคะ ต่อไปเลย The house protects us from heat. Heat แปลว่าอะไรคะ แปลว่าความร้อนนะคะ บ้านปกป้องเด็กๆจากความร้อน ความร้อนในภาษาอังกฤษออกเสียงดังๆตาม teacher เลยค่ะ Heat Heat ความร้อน และสุดท้าย The house protects us from cold. Cold แปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ บ้านปกป้องเด็กๆจากความหนาวเย็น ความหนาวเย็นในภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า cold Cold ความหนาวเย็นนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ทราบแล้วว่า benefits of a house หรือประโยชน์ของบ้านมีอะไรบ้าง ปกป้องเด็กๆจาก rain ฝน ปกป้องเด็กๆจาก heat ความร้อน และปกป้องเด็กๆจาก cold ความหนาวเย็นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ขอตัวลาก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ See you again tomorrow. Bye bye.
เราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆ เข้าสู่คลาสเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของบ้านค่ะ ประโยชน์ของบ้านเอาไว้ทำอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยปกป้องความร้อนนะคะ ความร้อนในภาษาจีนเราเรียกว่าเร่อ เร่อ เร่อ อย่างที่สองนะคะก็คือปกป้องจากฝนค่ะ ฝนเราเรียกว่าหยี่ หยี่ หยี่ และอย่างที่สามนะคะคือทำให้เย็นสบายใช่ไหมคะ เย็นสบายเราเรียกว่าเหลียง เหลียง เหลียง เก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมเอาจำแล้วก็กลับไปทบทวนนะคะ วันนี้เราซื้อไปก่อนนะ ใจเจียน
ใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆช่วยพี่โต เลือกบ้านที่มีประตู โดยให้ใช้สีที่ชอบ ขีดทับภาพ แล้วเด็กๆอย่าลืมนำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าบ้านของเรานั้นมีประโยชน์กับเรามากมาย ฉะนั้นที่สำคัญนะคะ เวลาเด็กๆออกจากบ้านนะคะ เด็กๆจะต้องล็อกประตูบ้าน ล็อกหน้าต่างบ้าน ดูแลความปลอดภัยให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายหรือขโมยที่จะเข้าบ้านของเราได้นะคะ
ค่ะ และเมื่อบ้านมีประโยชน์ต่อเราแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลบ้านให้สะอาดและเรียบร้อยด้วยนะคะ และเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย